ให้เบิ่งนี่คือนี่คือต่อ เนี่ยฟังเสียง จะเห็นเห็นรากเห็นตอ ดึงครับ มึงดูพี่น้อง ออกมาเลยครับพี่น้องมึงดูนี่เห็นบ่ เนี่ย คือข้างล่างเขาย่อยหมดแล้วครับบ่มีเสียนบ่มีหยังปักเด้อพี่น้องเป็นเป็นขุยๆเลย นี่ประมาณสี่เดือนครับพี่น้องครับ สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม สิ่งที่ทุกคนกลัว ก็คือ เวลาปลูกไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลัวในการรื้อตอหรือ เวลาเฮารื้อ ต้นท่อนพันธุ์ที่ต้องการที่สิปลูก พืชชนิดอื่นครับพี่น้องโอ้ขออภัยเด้อพี่น้องเจ็บลิ้น บ่รู้ว่าเป็นหยังเป็น เอ่อในลิ้นน่ะเป็น เป็นตุ่มเป็นแผลคล้ายๆกับ คือคือเสียน ปัก เสียนปักมือปัก อหย่างประมาณนี้ครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านหลายคนอาจจะสงสัยว่า มาถ่าย อ่าดอกเงาะหรือมาอยู่สวนเงาะแล้วเป็นหยังจังเว้าถึงสวนไผ่ครับพี่น้อง นี่คืออ่าผมสิ อธิบายฟังว่า สมัยก่อน พื้นที่ตรงนี้ เป็นสวนไผ่ครับ ให้เบิ่งดอกเงาะไปนำครับพี่น้อง สมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็น สวนไผ่อยู่สบายเป็นสวนแรก เป็นสวนดั้งเดิมที่เริ่มต้น ก่อ รากสร้างสวนไผ่ อยู่สบายครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับตอนนี้เป็นสวนเงาะเรียบร้อย ครับพื้นที่ตอนตอนนี้เงาะเนี่ยได้ ปลูกได้มาประมาณ เอ่อหกเจ็ดปีครับพี่น้องเจ็ดปีประมาณนี้แหละ แต่ตอนตอนแต่ตอนที่ปลูก ตอนที่ปลูกเงาะผมยังไม่ได้รื้อ ไผ่สะดิ้ง ออกจากสวน สาเหตุคือเล่าประวัติก่อน สาเหตุที่ทำไมต้องรื้อออกก็เพราะว่า อยากมีสวนผลไม้เอาไว้กิน เอาไว้ คือ เอาไว้สร้าง กำลังใจครับพี่น้อง เอาไว้สร้างกำลังใจเอาไว้สร้างความภาคภูมิใจ ให้กับสวนไผ่อยู่สบายของเราว่า เราจะมีผลไม้แล้วก็มี พืชชนิดต่างๆที่อยู่ในสวน ให้มีกินมีใช้ตลอด ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยยกตัวอย่างแล้ว แล้วจะพาไปดูนี่คือ บริเวณนี้ครับพี่น้องเป็นกอไผ่ กอไผ่ดั้งเดิม พี่น้องสิสังเกตเห็นหลุมเดี๋ยวสิสิอธิบายให้ไปให้ฟังเรื่อยๆ คนไหนที่ดูจนจบคลิปหรือ เอ่อฟังให้เข้าใจครับพี่น้องก่อนสิวิพากษ์วิจารณ์ นี่คือบริเวณเดี๋ยว ต้องทายเป็นหลุมเนาะจังสิเห็น นี่ครับ เป็นบริเวณหลุมไผ่ ผมสิยกตัวอย่างให้เบิ่งว่า หลายๆท่าน ที่กลัว เวลารื้อโคนไผ่แล้วจะทำลายยากเพราะไผ่ เป็นตระกูลไม้ที่ว่าแข็ง เรียกว่าเป็นตระกูลไม้ที่ หลายท่านที่ไม่รู้ว่าเวลาปราบแล้ว อาจจะคิดว่ามันลำบากเวลารื้อเวลาอีหยังประมาณนี้ครับ คือเนี่ยผมเป็นตอเปล่าๆที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยพี่น้อง สามารถ เปื่อยแล้วก็กลายเป็น วัชพืชชนิดหนึ่งที่ เปื่อยแล้วก็ละลาย อยู่ในดินพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องสิบ่เห็นต่อไผ่เลยเห็นบ่ นี่คือผมไม่ยังไม่ได้ขุดไม่ได้ทำอะไรเลยยังอยู่เหมือนเดิมสภาพดินคืออยู่คือเก่าอยู่ ครับพี่น้อง แล้วพอพอผมหลังจากที่ ผมปลูกเงาะเสร็จเงาะก็ รู้สึกว่าได้ผลดีครับพี่น้อง การเจริญเติบโตของเงาะเนี่ย ดีมาก สำหรับ เขต จังหวัดเลยเนาะพี่น้อง ผมอยู่ที่จังหวัดเลย พอผมปลูกเสร็จปุ๊บเงาะเริ่มเจริญเติบโตแตกยอดแตก กิ่งก้าน แตกแหนงออกอีหยังแบบประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้อาจจะขอโทษขออภัยครับเพราะว่า เจ็บลิ้นเว้าไปอาจจะออกสำเนียงลิ้นแข็งๆแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเจ็บแห้งเว้า กินน้ำกินอาหารเคี้ยวบ่ค่อยได้ครับพี่น้อง เจ็บลิ้นหลาย แล้วก็เลย มันเป็นคำถามของ เอฟ ซี ว่า เอ่อเวลา ปลูกเสร็จแล้วจะรื้อลำบาก นี่ผมก็เลยพามาดู ผมก็เลยยกตัวอย่างว่า เริ่มต้นจาก เงาะ ที่ผมปลูกแล้วได้ผลผลิต อีกหนึ่งพืช ทางเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเป็นพืชทางเศรษฐกิจ เอ่อราคาเงาะนะครับพี่น้องสมมุติผมสิเว้าให้ฟัง ไปที่ละสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้าใจกันก่อนเพราะว่า เมื่อก่อนเป็นสวนหน่อไม้ก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เป็นสวนเงาะแล้ว เราอยากจะพา เอฟ ซี มาดู เง่าไผ่เวลาเราตัดทิ้งแล้วมันเป็นยังไง แล้วก็ ขออนุญาตนำเสนอ เงาะโรงเรียนไปด้วยในตัวเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยครับ ที่แหวกแนวออกจากสวนไผ่ไปแต่ว่าก็ยังมีสาระของ ไผ่อยู่คือเก่าครับพี่น้อง เงาะไปโอ้ตาย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยแมงเจาะ นี่คือแมง แมงเจาะเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ละ แมงมาเจาะเงาะผม ซึ่งนู่นผมเห็นแล้วเป็นรูเป็นรูเลย เดี๋ยววันนี้ผมต้อง มาจัดการ โอ้ยตายเงาะกำลังเป็นดอกแมงก็มาเจาะครับพี่น้องซึ่งเฮาบ่อยากใส่สารเคมีเลย ก็จำเป็นต้องไป ทำการหมัก ใบสะเดา แล้วก็บุหรี่ แล้วก็ใช้สเปรย์ฉีดพ่นเข้าในรูครับพี่น้องเป็นนั่นแหละเป็นเทคนิคเดี๋ยว มื้อนี้ต้องจัดการพี่น้องสังเกตเห็นว่า ใบเงาะกำลังแหมตาย พุ่นนะโอ้ยมีข้างบนพร้อมพี่น้องเลย เอาเว้าเรื่องอันนี้ต่อไปอันนี้เฮาเบรกไว้สักก่อน อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้ว ก็คือ เงาะนี่เป็นหยังจังอยากปลูกเพราะว่าราคาส่งครับพี่น้องเขามาเว้าถึงราคาส่ง ราคาส่งของเงาะ ที่อยู่บนต้น เนี่ยถ้าสมมติติดลูกติด ผล เสร็จเรียบร้อยอันนี้สิเว้าถึงราคาส่งครับเพราะว่าเขาเป็นพ่อค้าขายส่ง อยู่แล้วครับพี่น้อง ราคาส่งของเงาะ ให้แม่ค้ามาเก็บเองที่ต้น ราคาส่งอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลครับพี่น้อง เป็นสาเหตุที่ ทำให้สวนไผ่อยู่สบาย อยากมีเงาะอยู่ในที่ตัวเอง อยากปลูกเงาะอยากทำสวนเงาะอยู่ใน พื้นที่ของตัวเองก็เพราะราคาเก็บแล้วก็ ราคาส่งดีมากสำหรับเงาะทางเมืองเลยเพราะว่า เงาะที่เขาปลูกไว้เนี่ยพี่น้อง รสชาติดีมาก ไม่ ไม่ติดเม็ด เนื้อร่อนหวานกรอบ ครับพี่น้อง นี่คือเป็น เงาะอยู่สวนไผ่อยู่สบายของเขา เมื่อก่อนเป็นสวนหน่อไม้ครับพี่น้องนี่ พี่น้องสิเห็นหลุมหน่อไม้แล้วก็เป็นร่อง เป็นพื้นที่ ตรงนี้ เนื้อที่สองไร่ครับพี่น้อง สองสองไร่ เมื่อก่อนขายหน่อไม้ได้ มากกว่าสองแสนนะพี่น้องต่อปีเลย ที่ขายหน่อไม้ได้ เพราะว่าพื้นที่เราน้อยพื้นที่เราน้อยแล้วก็เราทำการดูแล เป็นอย่างดีครับพี่น้อง พาพี่น้อง เอฟ ซี เดินชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูเง่าไผ่ที่ผมไม่ได้ทำลายเพียงแต่ตัดทิ้งเฉยๆเนาะพี่น้อง และก็ผมได้รื้อสวนไผ่ออก ไปผมจะพาไปเบิ่ง สวนไผ่ตอนนี้เราให้น้ำอยู่ครับนี่ครับ ให้น้ำกล้วยครึ่งกล้วยนี่ก็เป็นกล้วย กล้วยนาคหรือกล้วยอะไรไม่รู้ผมเรียกกล้วยนาคเพราะว่า แล้วก็ได้ทำ ขยายต้นเงาะ ออกไปอีกให้เต็มพื้นที่ แล้วก็มี อะโวคาโด ด้วย แล้วก็ เปิดปลูกพืชผักสวนครัว ไว้ผสมกันครับพี่น้อง นี่ก็คือเฮาให้น้ำอยู่ น้ำเราเอามาจากไหนก็เป็นแหล่งน้ำบาดาลเหมือนเดิมครับ โดยที่ตอนนี้แสงเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง แต่ก็ยังมีน้ำ รดน้ำคือ ก่อนที่ผมจะออกไปสวนไผ่ผมจะมาให้น้ำเงาะอยู่สิบนาที คือปริมาณระยะเวลาสิบนาทีเนี่ย น้ำที่เราให้ออกไปเนี่ยคือให้ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเนี่ยครับพี่น้องสิแนมเห็น กล้วยอ้อยซอยปีเฮาสิมีเบิดกุยางสิค่อยๆ แต่งเติมออกมา เอฟ ซี สิแนมเห็นว่าต้นเงาะของเราตรงนั้นถึงจะแปดปีแต่เป็นเอ่อเป็นต้นเงาะที่ทดลองปลูก แล้วเห็นพอเห็นว่าได้ผลปุ๊บเราก็มาโละ พัน พันไผ่สดิ้งเรามาโละออก หนึ่งแปลง สาเหตุที่โละก็ต้องคือ เรา เอาดึงท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์เอาไปส่งให้ เอฟ ซี พอดึงท่อนพันธุ์เสร็จ ต้นที่แก่เราจะตัดทิ้ง เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปดูว่า ตอ ที่เราดึงออก มันเป็นยังไงที่เราตัดทิ้งดึงเสร็จแล้วตัดทิ้งแล้ว เนี่ยครับ นี่คือเป็น บริเวณโคน โคนเดิมเนาะพี่น้องเบิ่งดู บริเวณกูก่อใหญ่ครับพี่น้องก่อบักใหญ่เด้อนี่ก่อใหญ่แห้ง เดี๋ยวผมเสียเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องนี่คือ ไผ่สดิ้งนี่คือโคนไผ่สังเกตนิ้วมือผมนะ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นเปื่อยไปเองเลยพี่น้องครับเบิ่งดู เขาเปื่อยเองเลยนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งมือผมสิดึงนี่ก็ตอหนึ่งนี่สังเกตนะ นี่นี่ตอไผ่สดิ้งครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ เนี่ยความกลัวของ เอฟ ซี กลัวว่าเวลาไม่ใช้งานแล้วหรือไม่เอาแล้วหรือยกเลิกพันธุ์ไผ่สดิ้งแล้ว จะมีปัญหาตามมาเรื่อง ตอของไผ่สดิ้งนี่พี่น้องสังเกตดู เนี่ยเบิ่งดู ที่ผมโละออกเนี่ยที่ทำไมผมถึงถ่ายทำ ต้นเงาะมาด้วยก็เพราะว่าผมจะได้อธิบายให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยว่า ผมเพิ่งปลูกเงาะได้ หนึ่งเดือน แล้วผมได้ ทำการ ตัดตัดตอออก ประมาณสัก สี่เดือนนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ประมาณสี่เดือน เนี่ยครับ พี่น้องดูนะนี่นี่คือเงา เนี่ยครับพี่น้อง เห็นไหมนี่คือ แล้วที่ตรงเนี้ยจะเป็นปุ๋ยอย่างดีเพราะว่าเขามีขุยไผ่อย่างก็เขาเอิ้น ขุยรากไผ่ เป็นปุ๋ยอย่างดีซึ่งว่างเมื่อไหร่เราก็จะเอาต้นไม้มาปลูกตรงนี้ทันทีเลยนี่นี่ต่อดึงพี่น้องนี่คือต่อต่อไผ่ เนี่ย ฟังเสียง ผมจะดึงออกให้ดูโดยใช้นิ้วเดียวเลย เนี่ยครับ นี่ เนี่ยครับเราไม่ได้เอามาเสียบไว้เด้ดูดูเบิ่งเส้นเพิ่นนี่ผมไม่ได้เอามาเสียบไว้เด้พี่น้องเนี่ย ฟังเสียงคือเนี่ยเขาผุไปเองเลย ง่ายๆแบบ ไม่ต้องไปไถไม่ต้องไปเผา หรืออะไรเนี่ยครับเบิ่งดูดิเนี่ย เนี่ยบริเวณนี้เป็น โคนไผ่ทั้งหมด นี่คือตอเดียว นี่คือกอเดียวนี่นี่อีกกอหนึ่งเนี่ย ดูสินี่ครับ ไปดูอีกหนึ่งกอเนี่ยกอกอกอนี้หายหมดแล้ว กอนี้หายหมดแล้วไปดูอีกหนึ่งกอ นี่ นี่ครับอีกหนึ่งกอซึ่ง เมื่อก่อน มะนาวเนี่ยปลูกไว้พร้อมกันพอโดนไผ่สดิ้ง หงำครับพี่น้องไผ่สดิ้งหงำ มะนาวไม่โต มะนาวบ่ใหญ่ มาที่นี่เขาตัดออก นี่บริเวณผมจะให้ดู บริเวณนี้เป็น โคนไผ่สดิ้ง กว้างมาก แถวนี้หายไปแล้วแล้วตอนนี้ ที่เห็นเนี่ยถ้า ถ้าคนไม่รู้กลัวจะเดินไปถ้า เตะ นิ้วโป้เล็บหลุดครับพี่น้องส่วนมากคนคิดแบบนี้เดี๋ยวผมสีสีเบิ้งเฮ็ดให้เบิ้งได้ นี่ครับ ขออภัยที่ เห็นเท้านิดหน่อยเนื่องจากเราต้องสาธิตครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับเหยียบนุ่มลงไปเลย เนี่ยครับพี่น้อง นุ่มลงไปเลยเด้เพราะว่าข้างล่างเพิ่น ข้างล่าง เพิ่นเพิ่นย่อยสลายเหรอพี่น้องนี่เห็นบ่ ขออภัยนะครับเด้อเฮ็ดให้เบิ่ง ไม่ได้มีเจตนาที่จะ เอาที่ต่ำมาให้ที่สูงอหย่างประมาณนี้ครับคือเราต้องอธิบายถ้า อธิบายด้วยภาพมุมกว้าง นะครับ เนี่ยครับพี่น้องข้างล่างนุ่มบ่ครับ แล้วทีนี้ต่อไปผมจะทำการดึงออกให้ดู ผมจะดึงออกให้เบิ่งนี่คือนี่คือต่อ เนี่ย ฟังเสียง จะเห็นเห็นรากเห็นต่อ ดึงครับ มึงดูพี่น้อง ออกมาเลยครับพี่น้องมึงดูนี่เห็นบ่ เนี่ย คือข้างล่างเขาย่อยหมดแล้วครับบ่มีเสียนบ่มีหยังปักเด้อพี่น้องเป็นเป็นขุยๆเลย นี่ประมาณสี่เดือนครับพี่น้องครับ เนี่ยหลายคนกลัวที่ว่า เวลารื้อแล้วจะจะลำบาก เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ย เวลารื้อแล้วจะลำบากเนี่ยดูนะเนี่ยครับ นี่นี่คือเง่า นี่คือเง่าไผ่หนึ่งเง่า โดยที่รากเขาย่อยสลายเสร็จเรียบร้อยเห็นป่ะครับพี่น้อง เขาจะค่อยๆย่อยออก แล้วนี่ นี่ นี่ครับ เนี่ยง่ายๆเลย ผมยังไม่ได้เผาเด้อพี่น้องนี่เห็นป่ะ ผมไม่ไม่ได้เผานี่ เนี่ย อืมง่ายแล้วก็ แล้วก็ เอาเอาคลิปนี้เนี่ยมาเป็นคำตอบของ เอฟ ซี ว่า ไผ่ที่เราปลูก มันไม่ได้รื้อมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ ให้เราลำบากเหมือนที่ เราปลูกไว้หัวไร่ไปนาเอาเอียงประมาณนี้ครับพี่น้องนี่มึงดู หัวให้ไปนาเขาปลูกไว้เนี่ยมันแมน เพราะว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า หัวไร่ไปนา เนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยออกเป็นเงาเป็นเงามึงดู เนี่ยมึงดูผูไปแล้วครับพี่น้องครับ ผูไปแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ย ต่อไปบางนี่ก็ต้องเป็นอะโวคาโดจะเอามาใส่ เพราะว่าอะโวคาโดราคาส่งก็ดีเหมือนกันครับพี่น้อง เป็น ผลไม้ เศรษฐกิจเหมือนกัน สวนนี้ เนื้อที่สองไร่ เมื่อก่อนเราใช้ พ่อแก่ เราใช้พ่อแก่สูบน้ำลดสวนไผ่ โดยที่ใช้ น้ำมาจากแหล่งน้ำบ่อนี้ครับ เนี่ยครับตรงนี้เป็นตอไผ่กิมซุง ตอไผ่กิมซุงกำลังปลูกขึ้นกันครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะปลูกแซมแซม ส่วนที่ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นก็ ใหญ่แล้วก็เจริญเติบโตได้กินผลผลิตบ้างแล้ว แล้วก็มี โซลาร์เซลล์หรือ พลังงานทดแทนของเฮานั่นเอง พ่อแก่ก็เลยสบาย สบายดีมาจอด อยู่ในร่ม นี่ใต้ชายคาแล้วก็ อ่าที่สำคัญอยากให้ดูครับ ใครบอกว่าน้ำบาดาลลด พืชไม่ได้นี่ครับคราบของหินปูนที่ใช้มาเป็นสิบสิบปีครับพี่น้อง เนี่ย เราลื้อท่อออกจากสวนไผ่เก็บไว้คือเมื่อก่อนใช้สายงูเหลือมเนี่ยผมเรียกตัวตัวตัวนี้คือสายงูเหลือม สายตัวนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ข้อต่อ สายงูเหลือมครับพี่น้อง เมื่อก่อนผมก็ยืนรถ แล้วก็เอาสายตัวเนี้ย เสียบเข้าปั๊มน้ำตรงนี้ ใช้ สายพาน แล้วก็หย่อนลงในท่อบาดาล พ่อแก่คันนี้ ขับได้ สูบน้ำจากบาดาลได้ครับพี่น้อง เนี่ยคลิปนี้ก็ พา เอฟ ซี มาดู ตอไผ่หรือเง่าไผ่ที่ เราตัดทิ้งแล้วแล้วก็เราคิดว่าจะทำลายยังไง อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี คือสิเข้าใจแล้วเนาะครับว่า เฮาบ่จำเป็นต้องไปทำลาย เฮาบ่จำเป็นต้องไปเผาอันนี้คือ อ่ากองที่ ผมเก็บเก็บแล้วมันเป็น เป็นโคโลเคเล่นะพี่น้องเป็นโคโลเคเล่ก็เลยเก็บ ไปท่อนท่อนท่อนไว้ ไว้ให้เพิ่นเป็นปุ๋ยเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยไป แล้วก็ อีกจักหน่อยเงาะเฮาก็สิใหญ่ เงาะเฮานี่ปลูกห่างสิบสองเมตรครับพี่น้อง ปลูกห่างกันไว้ที่เหลือช่องกลางเราก็เอาพืชอย่างอื่นแซมไว้ผสมไว้ แล้วก็อนาคตก็จะเป็นมะนาวด้วย เป็นมะนาวเป็นอะโวคาโดและที่หลักๆก็คือเงาะเขาให้ร่มเงากับเราได้ผมก็จะปลูกแซมไปเพราะว่า ทุกอย่างก็จะทำเป็น พืชเศรษฐกิจแบบนี้ครับนี่ มะนาวเราได้กินทั้งปีครับพี่น้องได้กินเบิดปีมากระดกดก ดูแลไง เพียงให้น้ำ เฮามาหดน้ำเงาะเฮาก็ให้น้ำต้นไม้เฮาไปน้ำ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้สาระเกี่ยวกับการรื้อถอนเง่าไผ่ มาฝาก เอฟ ซี เรา ง่ายๆสวนไผ่อยู่สบายครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ